และตอนนี้นะคะก็อยู่กับหนึ่งในทีมผู้บริหารนะคะ คุณต้นค่ะ สวัสดีค่ะ ต้องรบกวนคุณต้นแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมธนรัตนสารครับประธานกรรมการบริหารของ Aurora Plus Group ครับ
ค่ะ ต้องถามก่อนเลยว่า Aurora Plus Group คืออะไรคะ
เป็นบริษัทที่นำเข้าและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ความงามและเวชสำอางจากประเทศเกาหลีครับ
ค่ะ
โดยในปีนี้เนี่ยเราจะนำเสนอผลิตภัณฑ์อยู่ 3 ตัวในไตรมาสแรกนะครับ ตัวแรกได้เป็น Moisturizer ครับ ตัวที่ 2 เป็น Stem Cell ตัวที่ 3 เป็น Cream Mask ครับ
อยู่กับคุณหมอสุดหล่อของเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ครับก็ผมนายแพทย์วชิระคุณาธาธรนะครับ เรียกสั้นๆว่าหมอฟรุตก็ได้ครับ หมอผลไม้นะครับ ก็ผมเป็นกรรมการที่ปรึกษานะครับของบริษัท Aura Plus นะครับผม
ต้องบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยไว้วางใจ เพราะว่าคุณหมออยู่กับเราแสดงว่าคุณหมอต้องคัดเลือกมาแล้ว สิ่งที่ดีที่สุดถูกไหมคะคุณหมอฟรุต
ถูกต้องครับแน่นอนครับผมเพราะว่า ส่วนประกอบทุกตัวนะครับของทุก Product ของบริษัท Aura Plus ภายใต้แบรนด์ Stealth to Cell นะครับผมดูเองทั้งหมดเลยครับ
และแค่ดีกรีคุณหมอไม่พอต้องหันไปดูว่าคุณหมอหล่อมากหน้าใสกิ้งคุณหมออายุเท่าไหร่
ปีนี้จะ 33 แล้วครับ
ขึ้นเลข3แล้วนะจ๊ะไม่ใช่หมอเพิ่งจบนะหล่อจริงๆเพราะฉะนั้นต้องเชื่อได้เลยว่าคุณหมอต้องดูแลตัวเองดีนะคะรวมทั้งดีกรีเรื่องของการแพทย์เนี่ยต้องเลือกสิ่งดีๆมาให้กับเราแน่นอน
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้มาดูกันหน่อยดีกว่าเริ่มจากกระปุกนี้เลยกระปุกนี้คืออะไรคะคุณหมอ
ครับผมก็ตัวนี้เป็น Moisturizer นะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย Moisturizer ในเมืองไทยตอนนี้นะครับ ส่วนประกอบหลัก 70% คือน้ำเปล่านะครับ เป็นน้ำ RO นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำที่สกัดจากผลอะไซเบอรี่นะครับ ช่วยในเรื่องของคืนความชุ่มชื่นให้กับผิวนะครับ รวมทั้งปกป้องการสูญเสียน้ำจากผิว
เดี๋ยวมาดูตัวต่อมาตัวนี้ค่ะคุณหมอนี่
ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวไฮไลท์ของเราอีกตัวหนึ่งนะครับ 2 นาทีขาวเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับเราเรียกว่า Intelligent Whitening Cream Mask นะครับ ใช้เทคโนโลยีของ BB และ CC นะครับ เราเอาข้อดีของทั้ง BB และ CC มาผสมกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ทางเรื่องของการควบคุมความมันนะครับ ผิวขาวเรียบเนียนใสนะครับ
ตัวสุดท้ายเขาบอกว่าตัวนี้เป็นไฮไลท์สุดๆเลยโอ้โหแต่ดูแล้วแบบเหมือนเราเห็น
มา
นวัตกรรมอยู่ในขวดเลยนะคะคุณหมอ
ใช่ครับ ตัวนี้นะครับก็เป็น innovation แรกของเมืองไทยนะครับ เป็นการอัด active ingredient หรือว่าส่วนประกอบหลักนะครับ ให้อยู่ภายใต้เกลียว DNA นะครับที่สะท้อนแสงอยู่ตรงนี้นะครับ ในการใช้เนี่ยตัวนี้จะเป็นทั้ง anti aging คือชะลอวัยด้วยนะครับ ใช่ทำให้หน้าเรียบเนียนด้วย แล้วก็ใสขึ้นนะครับ ประกอบด้วยสเต็มเซลล์ของพืชทั้งหมด 12 ชนิดนะครับ
สุดยอดเลยคุณผู้ชมแค่นี้ก็สวยแล้วนะคะ นวัตกรรมดีๆจากคุณหมอฟรุตของเรา